มาดิ
มีแม่เป็นกระหรี่ชื่อสุนีอยู่
อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วโปนะโปนะมีโปนะในนี้มีโปนะเฮ้ยไม่ใช่หัวกูได้ยังไงอ่ะโปเย็ดแม่
พี่ครับวันนั้นผมอุ้มแม่พี่ไปบ้านพูลวิลล่าเปิดด้วยท่างูสะบัดหางต่อด้วยท่ามาดบัดขน
ครับน้อง ถ้ามาบัตรแม่มึงบัตรขน เฮ้ยทำไมกูหลอต้องวายเย็ดแม่แอร์ก็เปิด คันเนื้อคันตัวไหวสัตว์เป็นตตีอะไรวะเฮ้ย
ขอทีสุนีเบบเอาให้โบพร้อมจบสิบบาท
โอ้โหพร้อมจบสิบบาทสิบบาทพ่อมึงสิบบาทไม่ให้แม่มึงได้ควายสิบบาทแม่มึงรับอยู่อ่ะ
ดีครับพี่สอนราม เอฟ ซี ครับ
ครับน้อง เนี่ย เนี่ยมึงดูไอ้คนที่มันโดเนทด่ากูอยู่นั่นแหละ น้องหนึ่ง น้องสอง มาดิ มาดิ มา
พี่สอนรามครับบ้านพี่อยู่คลองสามปะครับและอยู่ตรงตึกปะครับ
ไม่ใช่ครับอยู่แถวเพชรฆาตครับจังหวัดเพชรฆาตใกล้ๆเพชรบูรณ์มีแต่นักเลงแถวนี้มีแต่นักเลง
สวัสดีครับพี่รามสุดหล่อตัวตึงหงวงการเกมฟีฟายตลอดกาล
เนี่ย รู้จริงไอ้ที่นี่รู้จริงแล้วตินัน ขอบคุณนะครับน้อง
เมื่อกี้ทีสุนีมาโครดดำ
โคตรดำพ่อมึงก็โคตรดำแม่มึงก็ดำคุณนึกว่าเนื้อวากิว โดนเบิร์นนั่นน่ะ
หนึ่งถึงหนึ่งกับผมไหมครับพี่ชาย
ลองไปท้าพ่อมึงดูนะครับเผื่อพ่อมึงจะเล่นด้วยอ่ะใครจะในหนึ่งกับกูมึงรู้มึงสำเนียกตัวพวกมึงเองด้วยนะมีปัญญาชนะกูหรือเปล่าอ่ะ
จะด่าพี่รามเขาทำไมกันพวกมึงมีแบบเขาได้หรือยังรักพี่รามครับจากอาร์ม
เนี่ย ครับน้อง
ฌาปนกิจอีสุนีวันไหนครับ
ชาปนกิจอะไรครับ ฮะ ชาปนกิจอะไร
พี่หน้าเหมือนเลยครับเหมือนสุนีเลย
เจริญเจริญได้คนโดเนทอ่ะ เฮ้ยทำไมกูขาดตัววะ
ที่มา หนึ่งถึงหนึ่ง ไอ ดี ห้อง หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบ รหัสหนึ่งเกมหน้ามาเล่นรีบรีบเล่นนะ
โง่
อีสุนีบริการเท่าไหร่ครับ
พ่อมึงครับบริการเท่าไหร่อ่ะ
In their tongue,
มาดิ
Dovahkiin,
มาดิ
Dragonborn.
มาดิ
มีแม่เป็นกระหรี่ชื่อสุนีอันนี้ก็ไม่เอา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
พี่ศรรามครับด้านหลังพี่มีอีสุนีอยู่
ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วไอ้ที่โปนะโปนะมีโปนะในนี้มีโปนะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ไม่ใช่หัวกูได้ยังไงอ่ะ ไป เฮ้ยไปยิงหัวกูด้วยไงวะ โอ้ยแม่ โอ้ยเฮีย
น้ำฟันหรือเล็บตีนหมาครับอีสุนี
เว้ย ฝั่งตรงข้ามมีโปร ฝั่งตรงข้ามโปร มาดิ
ศรรามมโนตึงส่วนพวกที่ด่าโนแม่มึงเดะทอทอทอตาย
พอจริงละ ใช่ครับน้อง มาดิ
สู้ๆนะครับถึงคนจะด่าพี่มากแค่ไหนก็ขอให้พี่อย่าถอยนะครับพี่แสนดี
มาดิ ครับน้อง มาดิแสนดีแม่มึงอ่ะ
มองทางซ้ายเหมือนแบมแบมมองทางขวาเหมือนณเดชน์มองดีดีเอาพญาวานร
พญาวาแม่มึงไงควายพญาวานอนบ้านพ่อ ดูเอาเฮ้ยใครโดเนทมาเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาท เฮ้ย ขอบคุณครับน้องศรัทธาจริงมึงดูเอามันรู้ไงว่ากูเป็นราชาฟรีไฟอ่ะ
หากเอาเครื่องยนต์ยันมามาบิดรูทวารสุนีจะต้องใช้แรงเครื่องกี่แรงม้า โดยใช้สูตรรู
โดยใช้สูตรลวน สูตรลวนด้วยกำลังแรงหนึ่งพันนิวตัน
ไอพวกสวะด่าแม่พี่เขามึงมีสมองกันเปล่า
สตาร์ทรถติด ชนแม่มึงตาย
สมองพวกมึงนี้มีกันไหมกูถามจริง พี่เขาออกจะเป็นเด็ก
จริงครับ ใช่ครับ โปรมอง โปรล็อก เจ็บหนักมากเข้าหัวสับร้อย damage ไม่ตายโปรปั๊มเลือด กูมองแค่นี้กูก็รู้เลย
สภาพตัวมึงไม่น่ารอดไอ้สัตว์สถุง
เจ็บ เจ็บหนักซีด มึงออกมาดิ มึงออกมาดิ
ขอบคุณพี่รามมากนะครับที่ช่วยผมจากมาเฟียสิบคนพี่รามคนเดียวหมดเลย
เอาไอ้อาร์ต มึงให้อยู่อีกเหรอเนี่ย ขอบใจมากที่แวะมา donate ให้พี่นะน้อง
อีสุนีอีฮีไม่รู้จักพอศรรามหน้าหนังฮี
ไม่เป็นไรครับ แม่มึงอะน่านั่ง เห็นไหม ขนาดไอ้อาร์ตมันยังรู้เลยมันยังแวะมา donate ให้กูอยู่เลยอ่ะ
โดเนทไปยังไม่แอกมาเลย
มันรู้ไงว่ากูเป็นแบบตัวตึงอ่ะ
ขอให้ครอบครัวชาญโชคมีอันเป็นไปที่ดีหยอกหยอกห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ยิงหัวคมมากขอเตอะ ขอให้แม่มือเบียร์ไปไตโห ยอกยอกขอให้อีแก่ราชกรต้นตีนหมาตาย
ทำทรงเป็นมีตระกูลแต่โดนล้อว่าลิงบาบูนอันนี้ก็ไม่เอา
อะไรครับใครกล้ารอกูครับมึงแหกตาดูหรือยังตอนนี้เด็กมาแทบจะเคารพกราบตีนกูกันอยู่แล้ว
หักเพราะสุนีใช้ท่าจิ้งจกจ๋าหนีข้าทำไม
มาเด็
ด่าเล่นเล่นครับ
ด่าเล่นๆแม่มึงอะด่าเล่นๆลองไปด่าแม่มึงดูไหมล่ะเหม็นลืมอ่ะ อีแก่แม่มึงอะลองไปด่ามันดูดีแค่
ด่าชื่อพี่ศรรามกันทำไมครับแม่พี่เขาไปทำอะไรให้ครับ
เออ ถูกครับ เอ้ยเอ้าสุดยอดดูกูขอถามมึงคำเดียวได้ไหมคำเดียวเลย
ดีครับพี่ศรรามอีสุนีฮีปีนเกลียว
ปีนเกลียวพ่อมึงปีนเกลียว มึงตอบกูดิใครคือคนที่ยิงคมที่สุดตอบพร้อมกันกูบอกให้มึงตอบใครคือคนที่ตึงที่สุดในวงการเกม
คลิปเลยครับผม
Free Fire ไม่มีใครเอาลงยืนหนึ่งยืนตึงในวงการมาเนิ่นนานเป็นราชาปีศาจผู้ที่ไม่
อีอีสุนีให้ฟรียังเคือง
ผู้ที่ไม่มีใครเอาลงเก่งที่สุดตึงที่สุดยืนหนึ่งยืนตึงในวงการมานาน ตอบพร้อมกัน
หากศรรามอยากจะนอกจอคนโดเนทจะต้องเจอคนโดเนทอย่างน้อยกี่คน
ตอบพร้อมกัน
สุเคจับอีสุนีลงเพจจับถุงและดึงหมอยมาชั่ง
วิญญาณแม่ขั้นสิบอ่ะ หัวจริงแล้วด้วยยัดแม่
ไปนอนในนรกกับอีสุนีนะครับ กูไปเย็ดอีสุนีเมื่อวานฮีโครสดำห้าร้อยห้าสิบห้า
เจ็บหนักสี่ร้อยสี่สิบ damage ไม่น็อก เจ็บหนักเข้าหัวซีจัด damage แดงฉานแดงล้วนติดเหลือง ร่วงหัวแตกกลัวจริงกูบอกแล้วกลัวจริง
ใจเย็นไอ้สอง
ไอ้สองพ่อมึงไงใครสองครับ
ผมติดตามพี่มานานแล้วครับตั้งแต่สตรีมในเพจแรกๆ
ไอ้สัตว์
เอฟ ซี ครับพี่มาล
ครับ
ี
ปากมึงมาตอแหลนะ
คนที่ไปด่าพ่อแม่เขายังมีจรรยาบรรณความเป็นคนอยู่หรือเปล่าครับ
เอ้ย ถูกครับ ไอ้ควาย จะจะแจ้งตำรวจจับแม่ให้หมดแหละยัดแม่
ค่าเพชรดีจี้ของอีสุนี
เอาไปให้พ่อมึงแดกอะ หัวแตกเขาหัวล้วนไม่ติดเหลืองเลย เม็ดเดียว damage แดงฉาน
รักพี่รามนะครับพี่ชายขอสุนีทีนึง
มาดิมาดิมาดิ ไอ้วอลสาดปากซ้ายมา
ฝากช่อง YouTube หน่อยครับชื่อ Call Me Thailand อีอี
เอาโดนปากขวามาเจอ แม่จ๋า แม่จ๋าตอบดูทีแม่ได้ยินเสียงตะโกนของหนูไหมจ๊ะแม่แม่จ๋าหนูไม่ไหวแล้ว
แม่พี่ใช้น้องอะ
หนูทนต่อไปไม่ไหวแล้วจ้ะแม่ช่วยหนูด้วย
พี่ศรรามสุดหล่อผม
แม่
เอฟ ซี พี่มานานแล้วผมขอไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับพี่พันห้าได้กี่ทีครับ
เอาซื้อมาไม่ทัน ซื้อมาไม่ทันหรอก
อีซูนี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 อีซู
มาดิ มาดิ
ไฟฟ้าเข้าถึงสวนสัตว์เอาใหญ่เลยนะจากแฮมหนองงูเห่า
ไฟโอ้โหไฟฟ้าเข้าถึงสวนสัตว์ไฟฟ้าแม่มึงอะไฟฟ้าเข้าถึงสวนสัตว์ เว้
พี่ศรรามลืมกางเกงในไว้บ้านพี่แสนดีหรอใช่ไหมครับ
ยอยากตัวไอ้เหี้ย ไม่ใช่ครับน้องไม่ใช่ครับไม่ได้ลืมปากมันตอแหลกันอะทุกคนไม่ต้องเชื่อใจกูแต่สกอร์ต่อไปที่กูจะทำก็คือเจ็ดต่อหกไม่ต้องเชื่อใจกูเด็กๆไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์บอกว่าเชื่อใจกูอย่างงู้นอย่างงี้กูจะไม่พูดให้ฟังแต่กูจะทำให้ดูเอาจริงเลยล่ะงาน
น้ำนี่ห้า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  วันนี้ที่หัดจากมาสเตอร์ พี่คิดยังไงกับลุงตู่ครับ
อ่าคำคมบาดใจ ไม่ได้พูดให้จำอ่ะแต่จะทำให้ดูเอาให้เด็กมาดูหน่อยเดี๋ยวราม
พี เอส ทั้งแคลนก็เอาพี่ศรรามไม่ลง
ถูกครับ เขาหัวเจ็บหนัก ล่วงหัวแตกล่วงหนึ่ง ล่วงหมด สองหัวติด damage แดงฉานคู่ไฮไลท์
คำพูด
อะไรเนี่ยพี่เออเด็กๆครับพี่บอกแล้วไงว่าอย่าพิมพ์อ่ะกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องบอกว่ากูแบบยิงหัวคมอะไรอย่างงู้นไม่ต้องเชื่อใจกูหรอก
แม่พี่รามน่าจะชอบปีมะโรงเพราะสุนีเป็นมะโรงเต้าเนงมะเร็งเต้านม
เอ อกูชอบอ่ะชอบชอบกูตบมือให้เลย
ศรรามลูกพ่อบอกแม่ไม่พ่อคิดถึง
เออ มาลงเต้าเนมมามาลงเต้าพ่อมึงมาลงเต้าเนม มาเด็
เอฟซี สุนี
หัวแตกโลหนึ่ง ไม่ได้พูดได้จำอ่ะแต่จะทำให้ดู หัวแตกอีกหนึ่งเจ็บ
ขอให้ครอบครัวชาญโชคได้รับวิบัติหายนะอันเป็นไป
<laughs> ไม่รับเพียง สองมือ
ไอดีไลน์สุนีเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรับงานด่วนจำนวนมาก
เอ้ ยพ่อมึงอ่ะพี่มัวมัวซัวๆนะเย็ดแป้กูทื่อปากหรอก
หนึ่งพันห้าร้อยนี้ว่าไง
อืม เงียดแม่โดนเน็ตมัวๆซัวๆระวังตีนกูไปเข้าหน้าไม่รู้ตัวนะไอ้สัตว์
สุนีฮีโบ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 
บอกบ้านพ่อมึงอะ มาดิ มาดิมออกมาดิ
ทำทรงเป็นคนดีเตอีสุนีหีเหม็นอันนี้ก็ไม่เอา
เฮ้ยแม่จ๋าหนูออกไม่ได้ แม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋าหนูออกไม่ได้โอ้โหกูตาย
แอดมานะครับหนึ่งหกสองสี่หกศูนย์ศูนย์ห้าหกสองขอหนึ่งถึงหนึ่งหน่อยเดียวผมสร้าง สุนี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 ขายหอย
ว้า